ทีมเยือนนะครับชุดสีขาวครับแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา กีพงศาสตร์โด่งมาลูกนี้ไม่ดี อ่าแล้วครับโอกาสของแบงคอกครับปกเกล้าหลุดมาปกเกล้าสายจริงลูกนี้แล้วโอ้โห มูเซนจ่ายไม่ดีครับโอ้โหแล้วดูการจังหวะอ่านเกมของเมดิธารัตฝากให้อาบูบากากามาร่า เอาครับโอยาซุนซ้ายได้สัตว์ลูกนี้เอาบอลชนคานแล้วยังไม่ข้ามเส้นครับ เปิดมาไม่ดีอ้าวแล้วจะโดนสวนด้วยครับทางซ้ายมีแลบมาแล้วเซฟโควิชได้จริงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ โอ้โหออกบอลไม่ดีเองครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับแบงคอกยูไนเต็ดบุกนำพลังการ เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ครับ คืนจักรพันธ์ จักรพันธ์เปิดขวาเข้าถนัดเลยครับโอ้โหแล้ว สองศูนย์ ไปเรียบร้อยครับเซยะคูโนรีครับแบงคอกบุกนำพลังการครับ ไม่ล้ำนะครับเส้นแดงยังไม่เกินเส้นน้ำเงินนะครับ กามาร่าดีต่ออาแล้วครับธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์ให้กับเซโกอาเกโรด้านในมีตัวปาดมาตรงนี้เอ้าไม่ดีแล้วจริงจริงเอาแล้วครับไล่มาหนึ่งต่อสองครับโมฮัมเหม็ดมาร่าครับยิงสอง ศาสนาโอ้
โอ้โห
ย โอ้นี่ก็ไม่ยอมให้ไปครับ แจกครับเหลืองสองครับลุงรัฐภูมิจันทึกครับโอ้โห
เตะมุมครับในช่วง สิบห้านาทีสุดท้ายของเกมครับ
เล่นเองเลยครับ เล่นสั้นครับเคาะมา แล้วได้เปิดใส่ลูกนี้เอ้าแถวสองเกซันซัดโอ้เรียบร้อยครับประตูแรกของเกซันโรดิเกสในฟุตบอลไทยลีกครับตีเสมอ สองสอง ครับพลังการ เอฟ ซี บอลของพลังการครับแอนดรอสทาวเซนทิ้งยาวให้เจนรบครับเจนลบเอาถึงด้วยเจนลบยกลูกนี้ตรงไม่ตรงแล้วก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อสองครับแม่เอเวอร์ตันกับปฏิวัติไม่เข้าใจครับเสร็จเจนลบสำเภาดีเลยครับ
ครึ่งเวลาหลังตอนนี้นี่ เหลือไม่ถึง สิบ นาทีครับ
แทงมาช่องนี้เอาได้หลุดเลยครับได้หลุดครับซิโควิดแตะหลบแล้วลงๆจริงเอาตีเสมอ สามสาม ครับโอ้โหสิบคนแต่ว่าทำได้ครับแล้วก็จบจบไปครับ
ครับ
ผู้ตัดสินคุณกฤชภูมิมีศรีเดชานะครับเป่าจบการแข่งขันเสมอกันไปสุดมันเลยครับสามประตูต่อสามครับเกมระหว่างพลังการ เอฟ ซี กับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับส่วนวันนี้หมดเวลาครับคุณธรรมวัฒน์ผมยุทธชัยรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ